สวัสดีครับมื้อนี้สิพา ท่านผู้ชมนะครับ มา เบิ่งสวนตำแหย่นะมื้อนี้สิมาเก็บบักตำแหย่ <laughs> มาเก็บไปต้มนะครับ ต้มซิม ซิมอีกนะครับ หารสชาติก็คือบักถั่วเหลืองนะครับ นะมื้อนี้ล่ะผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเก็บนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับ พี่น้อง นี่หน่วยแบบนี้นะครับ ก็เป็นหน่วยแก่นะครับ เป็นหน่วยแก่เนี่ยพร้อมที่สิกินได้แล้วครับนี่กินได้แล้วก็ต้มได้แล้วต้มกินได้แล้วครับ นี่ ส่วนพวงนี่นะ พวงที่เขาเริ่มแก่นะครับ เขาสิแก่แก่แล้วเขาสิเป็นลักษณะนี้ครับเขาสิเหี่ยวเหี่ยวสิครับนานๆไปก็สิเป็นสีดำๆนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ผมสิมาเก็บ นี่เก็บแบบนี้นะครับ หน่วยที่แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพาเก็บนะครับ การเก็บก็ เก็บเป็นหน่วยก็ได้ครับ หรือสิเก็บเป็น ตัดเป็นพวงไปเลยก็ได้ครับ นี่ผมจะมาเก็บแบบนี้นะครับ เก็บแบบนี้นะครับ ใส่กระตานะครับ มันกินได้เลยครับพี่น้อง ผมสิเก็บแบบนี้เลยนะครับ จะตัดเป็นพวงเลยก็ได้ครับ เอาไปต้มกินแซ่บๆเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ นะครับ เขาสิเป็นช่อแบบ เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งนะครับ เอากรรไกรหนีบไปได้นะครับ ผมสิเอากรรไกรหนีบนี่ครับ แบบนี้ นะครับ เป็นช่อ เขาสิมักอยู่เป็นพวงสินะครับ เขาสิเป็นพวงสินะครับ นี่ตัวนี้มันลักษณะนี้มันเน่าบ่ครับเดี๋ยวเอาตัวไม้ให้เบิ่ง ลักษณะเขาสิเป็นพวงนะครับ เดี๋ยวผมสิหา เก็บตัวที่มันเป็นพวงให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เนาะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิมี ตัวนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาสิเริ่มแก่แล้วครับ เขาสิเป็นแบบนี้นะครับ นี่ละเขาสิเป็นแบบนี้นะครับนี่ เก็บเลย ใส่กระตาเลยครับนี่ผมเก็บใส่กระตานะครับ ครับพาพี่น้อง ต้มกินแมลงนี่แหละ <laughs> มันกินได้นะครับ นี่ นี่ตัวนี้เป็นหน่วยหน่วยที่เขายังอ่อนนะครับนี่หน่วยอ่อนครับ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกเนาะ ดอกเขา ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ดอกจะเป็นแบบนี้นะครับ นะ เนี่ยเก็บก่อนเขาอื่นแหละ จะเป็นแบบนี้นะครับ เก็บเก็บเลยครับเก็บ เก็บใส่กระตา ไปไล่เลย มาทางนี้อีก ทางนี้ทางนี้ เต็มเลยครับ นะครับ ตัวที่เขาแก่แห้งเขาก็ออกไปทางนี้เขาอยาก ตายนะครับ นี่หน่วยสุกเป็นแบบนี้ครับเขาสิเหี่ยวสีเลยครับหน่วยสุกแล้ว นี่ผมสิเก็บหน่วยนี้นะครับผมสิตัดเอาสิ ตกลงมา ครับก็ ก็ได้หลายเติบนะครับพี่น้อง นะครับ ก็มีแต่บักตำแง่แหละพี่น้อง อ่าแค่นี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ต้มตำแยกินนะครับ <laughs> สวัสดีครับ